สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะพาทุกคนไปส่องความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในใจ เราไปอัปเดตความคิดของเขากันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่าพลังงานของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเช็คพลังงานของคุณกับเขากันก่อนนะคะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงหน้าของเขาเอาไว้นะคะ คิดถึงหน้าของเขาเอาไว้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ของคุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง 5ถ้วย มีการทำให้กันและกันเสียอกเสียใจ มีคนกำลังมีความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับความรักที่จบไปนะคะ The Fool ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกัน พลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ เท่าที่พี่หมอเห็นจาก2ใบแรก คือพลังงานของคนที่ตัดจบเลิกลา และมีความเสียใจกับความรักที่เพิ่งจบไป แล้วตอนนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะคะ 7ถ้วย จากสถานการณ์ที่คุณจบกันไป หน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณจบกันเพราะมีตัวคุณตกอยู่ในสถานการณ์เป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา มันเลยทำให้คุณตัดสินใจตัดจบ คุณต้องการให้ความยุติธรรมกับตัวเอง Justice ค่ะ คุณต้องการถอยออกมาเพื่อให้ความยุติธรรมกับตัวเอง และไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นตัวเลือกทางเลือก Eight of Cups ถึงแม้ว่าจะจบกันไปแล้ว แต่สิ่งที่พี่หมอเห็นนะคะ คุณยังรัก ยังหวังดี ยังมีความรักให้กับเขาอยู่ ไนท์ถือถ้วย คุณยังรอให้เขากลับมานะคะ Queen of Pentacles คุณยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ยังรอให้คนที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณ รอให้คนที่มองเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือก กลับมาเลือกคุณ และกลับมาติดต่อกับคุณนะคะ The Lover คุณยังรอ คุณยังรัก คุณยังเป็นห่วงเขา คุณยังตัดเขาไม่ได้นะคะ The Sun ไพ่ใต้สำรับ เด็กถือเหรียญ จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานที่พี่หมอเห็นในตอนนี้คือพลังงานของคนที่ตัดจบเลิกลากันไปแล้ว แล้วต่างคนต่างได้ไปใช้ชีวิตของตัวเอง และสาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องจบกัน เพราะคุณตกอยู่ในสถานการณ์เป็นตัวเลือกทางเลือก แล้วคุณต้องการให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณจึงขอถอยออกมา คุณตัดจบจากเขากลับมาให้ความยุติธรรมกับตัวเอง คุณถอยออกมาทั้งๆที่คุณยังรักเขา คุณยังมีความรักให้เขาอย่างเต็มหัวใจ คุณยังไม่เคยหมดรักเขา และตอนนี้คุณก็ยังเฝ้ารอค่ะ เฝ้ารอให้เขากลับมา เฝ้ารอให้เขากลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ รอให้เขากลับมาเลือกคุณ ถึงแม้ตอนนี้คุณอาจจะดูใช้ชีวิตได้ดีแล้ว มีความสุขอยู่กับตัวเอง แต่ในใจลึกๆ คุณยังรอค่ะ รอการกลับมาเริ่มต้นใหม่ของเขา รอการกลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นครอบครัว รอให้เขากลับมา ถ้าพลังงานนี้ตรงกับของใคร ไปต่อกับพี่หมอนะคะ แต่ถ้ายังไม่ใช่ เลื่อนผ่านก่อนได้นะคะ ถ้าพลังงานใครตรง เราไปดูกันต่อนะคะว่า ณ ตอนนี้ เวลานี้ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณกำลังคิดถึง คนที่จบกับคุณไปแล้ว เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ขอให้น้อมรับกลับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ราชาถือดาบค่ะ The Emperor เขาก็นิ่งเงียบมากเลยนะคะ ไม่ติดต่อ ไม่ส่งข่าวคราวมาหาคุณเลย ไนท์ถือดาบ แต่จริงๆในใจเขาอ่ะค่อนข้างร้อนรุ่มนะคะ ตั้งแต่ใบแรกคิงถือดาบ ตามด้วยไนท์ถือดาบ เขาอยากติดต่อมาหาคุณ เขาอยากมาหาคุณนะคะ ภายใต้ความนิ่งเงียบของ Emperor นะคะ ควีนถือดาบ สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณคือ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณอาจจะมีกำแพงให้กับเขาแล้ว คุณอาจจะกำลังตั้งดาบรอเขา ถ้าเขาติดต่อกลับมา มันต้องมีปฏิกิริยาอะไรก็ตามที่ทำให้เขาและคุณต้องมีปัญหากันได้อีก Page of Cups เด็กถือถ้วยค่ะ มันเป็นความรู้สึกลึกๆของเขาที่เขาอยากกลับมามอบความรักให้กับคุณ อยากกลับมาตอบแทนคุณ ตอบแทนความรักที่ดีที่คุณเคยมีให้กับเขา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นความรักใหม่อีกครั้งกับคุณนะคะ 7ไม้เท้า คุณเห็นไม้เท้าที่กำลังออกไปนี้นะคะ ทั้ง7ทิศทาง เขากำลังหาวิธีที่จะติดต่อกับคุณมา สำหรับใครก็ตามที่มีการปิดกั้นใจ ปิดกั้นการสื่อสารกัน แล้วเขาไม่สามารถติดต่อคุณได้ พี่หมอมองเห็นว่าเขากำลังพยายามหาวิธีที่จะติดต่อคุณมา ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตาม เขากำลังพยายามอยู่นะคะ10ดาบ หลังจากจบกันไป มันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ ที่เสียใจ เขาก็เสียใจ เขาก็ผิดหวัง ผิดหวังทั้งกับความรักที่จบไป ผิดหวังกับตัวเอง ผิดหวังที่ทำให้คนที่ดีที่สุดสำหรับเขา ต้องเสียใจ ต้องมีน้ำตา ผิดหวังที่มองเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือก เขาผิดหวังและเจ็บปวดมากนะคะ สามไม้เท้าค่ะ เขากำลังมองหาวิธีที่จะติดต่อคุณมา พี่หมอรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณกำลังบล็อกเขาปิดกั้นเขา ถ้าใครยังรอนะคะ ถ้าใครยังรอเขากลับมา คุณต้องปลดบล็อกเขานะคะ เพราะสำหรับบางคนเขามีช่องทางแค่ไม่กี่ช่องทางที่จะติดต่อคุณได้ แล้วบางคนเป็นรักทางไกล เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกัน เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่คุณเคยใช้กัน ถ้าคุณปิดกั้น เขาไม่สามารถติดต่อคุณได้นะคะ ถ้าคุณยังรอ ปลดบล็อกให้เขานะคะ เขากำลังอยากติดต่อมาหาคุณ 9ถ้วย 9ถ้วยใบนี้นะคะ เป็นคนที่กำลังมองและนึกถึงย้อนไปถึงความรักในอดีตที่คุณเคยมีให้เขา สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้ ความรักที่คุณเคยมอบให้เขา เขากำลังนึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังเคยทำให้เขา เขายิ่งนึกถึง เขายิ่งรู้ รู้ใจตัวเองว่าเขาต้องการคุณแค่ไหน รู้ว่าคุณรักเขาแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่นะคะ The Chariot ค่ะ เขาอยากติดต่อมาหาคุณมาก เขาอยากมาหาคุณ ถ้าใครสามารถเดินทางมาหากันได้ ไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทาง เร็วๆนี้เขาจะเดินทางมาหาคุณด้วยตัวเอง แต่สำหรับใครที่เป็นคนรักทางไกล เพราะ Chariot หมายถึงคนทางไกลได้นะคะ คุณอาจจะมีช่องทางติดต่อกันแค่สื่อโซเชียล ข้อความ หรือโทรศัพท์ คุณต้องปลดบล็อกเขานะคะ ถ้าคุณยังรอ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเปิดใจให้เขาแล้ว คุณไม่อยากให้เขากลับมาแล้ว คุณก็ไม่ต้องปลดบล็อกนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังรออยากให้เขากลับมา อยากได้รับความยุติธรรมให้กับตัวเอง คุณต้องปลดบล็อกเขาค่ะ เพราะเขาอยากติดต่อคุณมาก ไพ่ใต้สำรับค่ะ 1ไม้เท้า เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำ เขาอยากกลับมา แล้วที่สำคัญนะคะ ไพ่คู่ขึ้นมานะคะ ราชาถือดาบ ราชินีถือดาบ คุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่กัน ยังไงคุณทั้งสองคนก็ตัดกันไม่ได้ แต่ด้วยความที่คุณเป็นราชาถือดาบ ราชินีถือดาบด้วยกันทั้งคู่ คุณทั้งสองคนเป็นคนค่อนข้างมีอารมณ์ร้อน ใจร้อน เวลามีปัญหากัน คุณค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมีปัญหากันตลอดเวลา ในการกลับมาครั้งต่อไปของคุณและเขา คุณและเขาต้องพยายามใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ มีปัญหาอะไรกัน ขอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมให้กันก่อนนะคะ ยอมคุยด้วยความใช้น้ำเย็นเข้าคุยกัน พยายามอย่าใช้อารมณ์ เพราะคุณทั้งสองคนสามารถไปต่อกันได้อีกยาวในอนาคต เพียงแค่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการในการเข้าหากัน ปรับเปลี่ยนการพูดคุยกัน ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่า ถ้าเขากลับมา ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขา ทุกอย่างมันจะดีขึ้นจริงไหม ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขากลับมา ทุกอย่างระหว่างคุณและเขา มันจะดีขึ้นจริงไหม เรามาดูกันนะคะ ถ้าคุณเปิดโอกาสให้เขากลับมา ความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันจะดีขึ้นไหม The Hierophant ค่ะ 10 เหรียญค่ะ The Star ค่ะ The Empress ค่ะ 8 ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือถ้วย 3 ดาบ 10 ถ้วย 6 เหรียญ ไพ่ใต้สำรับเด็กถือถ้วย จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ บทสรุปถ้าคุณยอมให้เขากลับมา เขาจะดีขึ้นไหม ไพ่ขึ้นมายืนยันนะคะ ทั้ง 10 เหรียญ 10 ถ้วย คุณทั้งสองคนจะมีความมั่นคง มั่นคงทั้งในสถานะทางสังคม มั่นคงทางจิตใจ แล้วคุณทั้งสองคนมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นครอบครัว สำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้ว คุณทั้งสองคนจะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้ง สำหรับใครที่ยังไม่มีสถานะ คุณจะได้รับสถานะ และสำหรับใครที่คบหากันมานานแล้ว การกลับมาครั้งนี้ เขาจะมองถึงอนาคต เขาจะขอคุณแต่งงาน คุณทั้งสองคนมีโอกาสได้แต่งงานกันสูง คุณจะได้รับความรักที่ดี ได้รับความมั่นคงในแบบที่คุณต้องการ การตกเป็นตัวเลือกทางเลือกจะจบไป คุณจะไม่ใช่ตัวเลือกอีกแล้ว คุณคือตัวจริง คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาเพียงแค่คนเดียว เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เขาจะยอมทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการ เขาจะยอมปรับเปลี่ยนตัวเอง ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นระหว่างคุณและเขา เพราะการกลับมาในครั้งนี้ของเขานะคะ เขาคิดมาดีแล้วค่ะ เขาไต่ตองมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาคิดจนได้บทสรุปกับตัวเอง เขาถึงได้ติดต่อกับคุณมา ติดต่อมาหาคุณเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วในอดีต สิ่งที่เคยทำให้คุณต้องเสียใจ สิ่งที่เคยเป็นปัญหาเป็นรักสามเศร้า มันจะจบไป คุณจะกลายเป็นคนเดียวในใจ คุณจะเป็น The Empress ค่ะ คุณจะเป็น The Empress ที่เป็นผู้หญิงที่มีค่าที่สุด ผู้ชายที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขา เขาและคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันอีกครั้ง แล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้พี่หมอด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อความไพ่ข้อความจากเขานะคะ ถ้าเขา ถ้าเขาอยากบอกอะไรคุณได้เขาอยากบอกอะไร เจ้าชู้นะเธอไหวเหรอ ในอดีตเขาเคยเจ้าชู้นะคะ คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน เขาอยากบอกให้คุณว่ายังไงเขาและคุณก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ขอโทษนะที่ในอดีตเขาเคยทำไม่ดีกับคุณ โซเมท เนื้อคู่ค่ะ อยากบอกว่าชอบแต่ใจไม่กล้า นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้ายังไงพี่หมอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ